ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาข่าวลือเกี่ยวกับระบบป้องกันทางอากาศขั้นสูงของรัสเซียอย่าง S-400 ที่ถูกกล่าวอ้างว่าจะมีการส่งมอบให้กับประเทศไทยในปี 2025 กลายเป็นกระแสที่ได้รับความสนใจในวงกว้างอย่างรวดเร็ว หลายคนตื่นเต้นบ้างก็สงสัยและมีไม่น้อยที่เชื่อว่าประเทศไทยกำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของขีดความสามารถทางการป้องกันทางอากาศระดับโลก แต่ความจริงเบื้องหลังข่าวลือนี้คืออะไร ในคลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจข้อเท็จจริงอย่างละเอียด และวิเคราะห์สถานการณ์ในมิติต่างๆ เพื่อให้ได้ภาพที่ชัดเจนและตรงไปตรงมา ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจว่า S-400 คืออะไรระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 Triumph F หรือที่รู้จักกันในชื่อ SA-21 Growler ตามการเรียกของนาโตเป็นระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานรุ่นใหม่ของรัสเซียที่ถูกพัฒนาโดยอัลมาสอันตี้มีขีดความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายทางอากาศทั้งในระยะใกล้และไกล สามารถยิงสกัดเครื่องบินรบข้าศึกเครื่องบินล่องหนไปจนถึงขีปนาวุธร่อนและขีปนาวุธพิสัยกลางได้อย่างแม่นยำ เรียกได้ว่าเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดระบบหนึ่งในโลกณขณะนี้ ประเทศที่ได้รับระบบ S-400 ไปใช้งานมีอยู่ไม่มากเนื่องจากนอกจากมูลค่าที่สูงมากแล้ว ยังต้องผ่านการอนุมัติและตรวจสอบจากรัฐบาลรัสเซียในด้านยุทธศาสตร์และความสัมพันธ์ทางการเมืองที่ลึกซึ้งยกตัวอย่างเช่นจีนที่เป็นประเทศแรกนอกจากรัสเซียที่ได้รับ S-400 ไปใช้งานอินเดียเองก็มีกำหนดการส่งมอบในสัญญามูลค่ากว่า 5,000 ล้านดอลลาร์เติร์กเมนิสถานและแอลจีเรียเป็นประเทศในกลุ่มอดีตโซเวียตและแอฟริกาที่มีความใกล้ชิดกับรัสเซีย ขณะที่ประเทศในอาเซียนหรือไทยยังไม่มีรายชื่ออยู่ในผู้ใช้งานอย่างเป็นทางการแต่อย่างใด เมื่อพิจารณาข่าวลือที่ระบุว่ารัสเซียจะส่งมอบ S-400 ให้กับประเทศไทยในปี 2025 จากการตรวจสอบข้อมูลในเว็บไซต์ข่าวระดับโลกและฐานข้อมูลด้านความมั่นคงยังไม่พบหลักฐานหรือเอกสารทางการใดๆที่สนับสนุนข่าวดังกล่าวไม่มีการประกาศจากรัฐบาลไทยไม่มีข้อตกลงระหว่างรัฐหรือสัญญาการจัดซื้อจัดจ้างปรากฏขึ้นในแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือเลยแม้แต่น้อยสิ่งที่เกิดขึ้นอาจเป็นเพียงข่าวลือที่ไม่มีมูล หรือเป็นการนำภาพของ S-400 มาเชื่อมโยงกับไทยในทางสื่อสารที่คลาดเคลื่อน อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ข่าวลือนี้ดูไม่น่าเป็นไปได้ คือท่าทีของไทยในเวทีความมั่นคงระหว่างประเทศ ประเทศไทยเป็นพันธมิตรสำคัญของสหรัฐอเมริกา และการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ระดับสูงจากรัสเซียอย่าง S-400 อาจสร้างแรงกระเพื่อมในเชิงภูมิรัฐศาสตร์อย่างมีนัยสำคัญ อาจกระทบความร่วมมือด้านความมั่นคง การฝึกซ้อมร่วมรวมถึงการเข้าถึงเทคโนโลยีจากชาติพันธมิตรตะวันตก ซึ่งไทยจำเป็นต้องคำนึงถึงความสมดุลทางการทูตอย่างรอบคอบ แม้ระบบ S-400 จะเป็นหนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังและได้รับการยอมรับในระดับโลก แต่การได้มาซึ่งระบบดังกล่าวไม่ใช่เรื่องง่าย อีกทั้งยังต้องอาศัยงบประมาณจำนวนมหาศาล ไทยเองในช่วงหลังมานี้มักเน้นการจัดซื้อที่มีความเหมาะสมกับบริบทภูมิประเทศ งบประมาณและการฝึกใช้ของกำลังพลเช่นระบบป้องกันภัยทางอากาศ NASAMS ที่อยู่ในระดับกลางแต่มีความแม่นยำและใช้ร่วมกับพันธมิตร NATO ได้ ดังนั้นสรุปได้ว่าข่าวที่อ้างว่ารัสเซียจะส่งมอบระบบป้องกันทางอากาศ S-400 ให้กับไทยในปี 2025 นั้นไม่มีข้อเท็จจริงรองรับเป็นเพียงข่าวลือหรือการคาดการณ์ที่ยังไม่มีข้อมูลใดมายืนยันได้ในเชิงนโยบายหรือการปฏิบัติ การบริโภคข่าวสารที่ถูกต้องและรู้เท่าทันจึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่งในยุคที่ข้อมูลหลั่งไหลมาอย่างรวดเร็ว หากมีความเคลื่อนไหวหรือการเปลี่ยนแปลงใดๆในอนาคตเกี่ยวกับนโยบายจัดซื้ออาวุธของไทยโดยเฉพาะในระดับยุทธศาสตร์อย่าง S-400 ทางช่องของเราจะรีบรายงานให้ทุกท่านทราบโดยเร็วที่สุด อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการอัปเดตสำคัญจากเรา และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ